O:IC Report
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายซีดีกันทีปิติทันครับผมเฮ้ยเอาใหม่ดีกว่าพูดซีดีไม่ได้เอาใหม่หนึ่งสอง สวัสดีครับผมผมนายกันทีปิติทันนะครับผมและตอนนี้อยู่กับช่วง O:IC Report ครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาดูเบื้องหลังของการถ่าย เอ็ม วี เพลงแรกของคุณซีดีกันทีครับผมก็ได้ข่าวว่าชื่อเพลงว่า I Miss You นะครับผมถ้าอยากจะรู้ว่าชิกิดาวฟ้าฟิวจะกระดิวติ้งหน่องเต้นตายแค่ไหนเราไปดูกันครับผม ไป ยังไปไปสินี่คือแบบว่าสาวๆที่ผมเลือกมาคือแบบแต่ละคนแบบเบี้ยวเงาะกระเทาะหน้าแว่นมากจริงๆนะครับผมจะเห็นอยู่แต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเองทักทายหน่อยตัวเธอ เช่เป็นไงแฟนคลับนี่ครับเขาจะเป็นคนที่ร่วมกิจกรรม ซี ดี I miss you แล้วก็แฮชแท็กมาครับผมแล้วผมก็เลือกแต่ละคนมาตอนแรกเลือกสิบคนก่อน แต่ก็อยากจะให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นก็เลยเพิ่มไปอีกสิบคนเป็นยี่สิบคนนี่ยังมาไม่ครบนะครับผม นี่ก็ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยบอกเลยแต่ละคนที่แบบรูปแบบเขาแบบ อย่างนี้เลยจริงๆสุดยอด
คงไม่ดี ไม่อยากจะรบกวนเธอ ด้วยความคิด
ไอ้นะครับตอนนี้กำลังจะไปถ่าย เอ็ม วี เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จเลยแบบว่าสดๆร้อนๆแล้วก็เดี๋ยวไปถ่าย เอ็ม วี ต่อรับรองว่าชิคกี้ดาวฟ้าฟิวจะกระดิวติ้งหน่องมันแน่นอนดูทรงผมนะวันนี้ซะก่อนเดี๋ยวแค่ไหนนะพี่ไปเลยครับผม <laughs> โอ้โหเป็นไงเป็นไง นี่บรรยากาศในการถ่าย เอ็ม วี ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ บอกเลยว่าหนุกมากเอ้เป็นไงโอ้โห คือบรรยากาศดีมากจริงคือแบบว่า location แบบ work มากผมรู้สึกว่ามันชิคมากๆเลยแล้วรู้สึกชอบมากๆดูดิรถแต่ละคันแบบเฟี้ยวฟ้าวมากจริงๆเจอกันติดยังไงวะเนี่ย เรื่องราว เอ็ม วี วันนี้ใช่ไหมครับผมก็จะแบบว่าเหมือนกับว่าเราต้องแบบว่าไปส่งแฟนคือแบบว่าแฟนเราต้องไปเรียนต่อเมืองนอกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า ไม่อยากให้เขาไปเขาเหมือนเป็นกล่องดวงใจของเราเหมือนก็ไปแล้วเขาจะขาดใจตายอะไรอย่างนั้นเลยอะเราก็แบบ พอเขาจะไปอะเราเขาก็แบบฝากรอยจูบไว้ที่เรา หนึ่งทีแล้วเลยแบบว่า โอเคไปก็ได้ bye bye อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นแบบอารมณ์แบบเคลิ้มๆแบบว่ามองไปทางไหนโอ้ยเจอหน้าแฟนเราอีกแล้วมองไปทางนี้ แฟนเราอีกแล้ว รับรองว่าชิคแน่นอน เอ็ม วี
ถึงอาจทำให้ฉันเพ้อไปไม่ว่าจะใครคนไหน ก็เห็น เป็นหน้า
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะพระเอกก็น่ารักมาก
อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา
ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ซีนเมื่อกี้ใช่ไหมครับต้องบอกว่าเป็นซีนที่ชื่นใจมากที่สุดน่าจะเป็นที่สุดของวันแล้วล่ะ ล้อเล่นไม่ใช่โดนหอมไปหลายทีแก้มช้ำแล้วเนี่ย
เขินปะ
เขินดิพี่โอ้โห
ไม่อยากเอากล้องมาทางซ้ายแต่มันมองหน้า
กู พอแค่นี้เหรอพี่ผมอาย
โอเค
เราย้ายรถไปนู่นแล้วครับผม ใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้า มัน crazy มันคนจะบ้าผมอยากจะพูดตรงๆออกไปว่าอับว่า I miss you girl อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา Yeah. ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา
เป็นไงบ้างซีดีซิมจี
โอเคครับ สบายบือ อีกสักยี่สิบรอบก็สบายบอกเลย ชิลมาก เป็นซีนแบบว่าตอน intro เพลงครับผมก็จะแบบเป็นแบบ one shot เลย
ได้สบตา I miss you แต่ฉันจะคิดถึงเธอเรื่อยๆไป
เอ้ยโยอ้าววันนี้จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ก็อยากให้คุณทุกคนมาถูกใจเพียงเท่านี้ เย่แค่นี้พอก่อนดีไหมก็ฝากเพลง I Miss You ไว้ในดวงใจด้วยละกันนะจ๊ะอ้าวดาวน์โหลดดาวน์โหลดเพลงด้วยละกันนะ แล้วก็ละครเรื่องจัดรักนะครับ แล้วเจอกันครับผมเต็มที่มากจริงจิ๊กกู้จบข่าว OIC รายงานบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จบข่าวนะครับผมผมซีดีกันทีปิติทันขอรายงานตัวเพียงเท่านี้ก่อนละกัน OIC แล้วเจอกันใหม่ครับผม
ไม่ไม่ตรงกับที่พูดเลย
ไม่มีการยังไงนะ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 
จบข่าวชื่อจริง
จบ โอโอ้โหยากเลย O I เอ้ย O I จบข่าวรายงานซีดี เอาทีนะครับคราวนี้ไม่มีพลาดแน่นอน จบข่าวกันที่ปิติทันรายงาน OIC
โอเคมา พร้อมนะห้าสี่สามสอง
จบข่าวกันที่ปิติทันสำนักข่าว OIC รายงาน OIC
ไม่รู้ว่าน้องซีดีเนี่ยดีดมาจากไหน
ดีดมากนะครับ ดีดตลอดเลยนะครับ แต่ว่าพอจะเอ่อเป็นแบบบอกชื่อจริง แล้วก็สำนักข่าว
อ่า
OIC รายงาน
อ่า
นะครับ ผิดตลอด
ใช่
ผิดตลอดเวลา
แล้วจะมีคำติดปากตลอด
อ่า
คือ
นะครับผมนี่ผมบอกเลยนะคำนี้ต้องใช้กับนางเอกมิวสิกวิดีโอของเขา
อ่า โอ้โหแรงมาก
โอ้จิกกระดาบอบเบลจิกกระดิวติงหน่องมากเลยอ่ะอ่านะฮะ
โอ้ย แล้วก็จะมีคำอย่างนี้ตลอดนะครับผมนี่
ถูกต้อง